จุดเด่นของ BNN เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 องค์ประกอบเราเรียกว่า X4 นะ X ที่ 1 ครับคือเรื่องของ Partner Partner เนี่ยสำคัญมากๆบริษัทไหนก็ตามครับ Partner ไม่แข็งไปได้ไม่ไกล Partner ไม่แข็งไม่มีสินค้าว้าวๆมามันไปต่อไม่ได้แรงครับเพราะฉะนั้น Partner ของเราเนี่ยสำคัญมากๆเรามีอยู่ 3 Partner ด้วยกันนะครับคนที่ 1 กลุ่มที่ 1 คือ More Return สำคัญตรงไหนครับนวัตกรรมเหล่านี้ exclusivity เหล่านี้สินค้าเด่นๆที่ได้มาเนี่ยล้วนแล้วมาจาก More ทั้งนั้นครับที่สำคัญมากๆครับเรามีทั้งสินค้าที่เรียกว่าเป็นแร่ไพโรลูไซต์เป็นแร่เดียวในประเทศไทยที่สามารถที่จะ clean up น้ำแบบคนรากหญ้าได้เรามีแม้แต่นาโนไนครับสินค้าที่ช่วยให้คนไทยปกป้องตัวเองจากเชื้อโควิด -19 เรามีแม้แต่กาแฟครับกาแฟที่โดดเด่นกาแฟกันที่มีสารประกอบที่โดดเด่นเทอร์ปีนสำคัญมากๆครับในตลาดณวันนี้เนี่ยเป็นเพราะเรามี partner ที่แข็งนี่คือ More Return Partner ที่ 2 ครับคือ Merck 915 Merck 915 คือใคร Merck 915 คือคนที่ดูแลเรื่องของการตลาดออนไลน์คนที่ make sure ว่าสื่อต่างๆที่เราใช้สามารถผ่านเกณฑ์ของออนไลน์ได้คนที่ make sure ว่าเรามีเครื่องมือการตลาดออนไลน์ให้กับสมาชิกของเราจริงๆครับ และ partner คนที่3ครับก็คือผู้นำทุกคนที่ผมภูมิใจมากๆครับว่าในช่วงเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้นำหลายคนได้หลั่งไหลเข้ามาเจอพวกเราแล้วผมดีใจที่จะเจอเขาเขาเป็นคนที่เก่งและผมดีใจที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของ บ้าน BN แห่งนี้ของพวกเรา partner 3ส่วนนี้เข้าด้วยกันปุ๊บเนี่ยทำให้เราผมบอกเลยครับว่าแข็งแรงมากครับสินค้าก็โดดเด่น การตลาดก็ได้ออนไลน์ไปเข้าถึงทุกคนและที่สำคัญคือคนที่เข้ามาผู้นำที่เข้ามาคือเด่นหมดเลยครับ นั่นคือ X ที่ 1 X ที่ 2 ครับเป็นเรื่องของแผนการตลาดแผนการตลาดของเราเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งแผนหน้าแผนกลางแผนปลายดีหมดเลยครับแผนหน้าเอาสั้นๆง่ายๆว่าณวันนี้จะทำการตลาดกับ BNN Direct เนี่ยเริ่มต้นง่ายๆหลักแค่ 200-300 บาทก็ได้แล้วครับยุคนี้สมัยนี้ความเสี่ยงต้องน้อยๆครับเริ่มต้นต้องเข้าถึงได้ครับแถมไม่หนำซ้ำแผนหน้าเราเนี่ยให้ค่าแนะนำสูงสุดถึง 130% ให้ลึกถึง 3 ชั้นชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนจะไปช่วยงานจะเป็นแม่ทีมจะเป็น upline เองไปช่วยงานลูกทีมนู่นนี่นั่นไม่ต้องพะวงครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกทีมเราปิดได้เราได้ส่วนแบ่งของค่าคอมแดนได้ค่าแรงกลับมาในการทำงานแผนที่2ครับคือเรื่องของการจับคู่ผมบอกได้เลยครับว่าของเราเนี่ยเราเข้าใจปัญหานี้จริงๆว่าแม่ทีมส่วนใหญ่ผู้นำส่วนใหญ่นักธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าขาแข็ง1ข้างเราถึงได้มีคำว่า1จับ1 1จับ2และ1จับ3ทำงานเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิดเราแข็งมากจริงๆเราให้เพิ่มให้เพิ่มบริษัทให้จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นทูที่แก้ปัญหาในเรื่องของการขาโต1ข้างขาแข็ง1ข้างได้ดีมากๆ part ที่3ครับแผนหลังเราให้ matching ลึกถึง10ชั้น ผมบอกได้เลยครับว่านี่คือจุดที่จะทำให้หลายๆคนคนใน BNN คนในบ้าน BNN หลายๆคนสามารถที่จะเกษียณได้ เพราะมันให้ลึก matching ลึกถึง 10 ชั้นจริงๆ นี่คือ X ที่ 2 X ที่ 3 คือเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ เราบอกได้เลยครับว่า BNN เนี่ยจะมีเครื่องมือทุกชิ้นในโลกออนไลน์ ไม่ต้องพูดถึงนะFacebook Instagram TikTok e-commerce เรามีทุกอย่างทำไมต้องมีขนาดนี้ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนครับเก่งออนไลน์ทุกเรื่อง คนบางคนมีพื้นฐานเล็กน้อยก็ใช้เครื่องมือพื้นฐานธรรมดา คนบางคนมีความรู้ที่มากขึ้นก็ใช้เครื่องมือที่มากขึ้นมากขึ้นดีขึ้น แล้วก็มีความซับซ้อนที่มากขึ้น แต่เราตั้งใจชัดเจนมากๆครับว่า BN ทุกคนครับต้องมีเครื่องมือออนไลน์ใช้กันหมดเลยครับ และนั่นคือ X ที่ 3 X ที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของสินค้า สินค้าเราต้องโดดเด่น ไม่เถียงครับ มีทูแล้วก็มีสินค้ากระแสลดน้ำหนักนู่นนี่เรามีอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ต้องมีมากกว่าคือเราต้องมีนวัตกรรมสินค้า สินค้าที่โดดเด่น สินค้าที่ช่วยให้สังคมดีขึ้นและเราภูมิใจว่าเราคือคนที่มีนวัตกรรมในมือจริง ๆ เรามีสินค้าที่อย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้มีทั้งแร่ไพโลนูไซต์เรามีทั้งนาโนไนช่วยป้องกันโควิด -19 ให้กับคนไทย เราจะมีสินค้าอีกหลายๆตัวที่เข้ามาล้วนแล้วจะเป็นนวัตกรรมหมดเลยครับ เราต้องมีความภูมิใจทำให้สมาชิกของเราภูมิใจจริงๆว่าเนี่ยคือ BNN นะนี่คือบ้านหลังนี้มีของเจ๋งๆเหล่านี้จริง ๆ และเพราะสี่องค์ประกอบนี่แหละทำให้ผมมั่นใจมากๆว่าจะเป็นบ้านที่แข็งแรงและทำให้ทุกคนใน BNN สามารถที่จะเกษียณไปได้ด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ